สวัสดีครับนักศึกษาวันนี้นะครับกลับมาพบกันใน EP ที่ 7 แล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงคุณสมบัติที่จำเป็นในงานอาชีพ ถ้าเราพูดถึงคุณสมบัติที่จำเป็นแน่นอนครับผมมนุษย์ทุกคนในการทำงานนะครับจะต้องมี 5 อย่างนี้เป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะครับนั่นก็คือความรับผิดชอบ ความขยันหมั่นเพียรความมีระเบียบวินัยความซื่อสัตย์สุจริตและความประหยัดมัธยัสถ์ครับผม การที่มนุษย์เรานะครับมีความรับผิดชอบเราก็จะสามารถทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเนี่ยให้สำเร็จได้โดยง่าย โดยเราจะต้องยอมรับผลดีผลเสียที่มันเกิดขึ้นนะครับรวมทั้งหาหนทางแก้ไขปรับปรุง ความขยันครับผมจะทำให้เราเนี่ยสามารถมุ่งมั่นพยายามที่จะทำหน้าที่ของตนเองให้มีความสำเร็จ นะครับเอาใจใส่อย่างจริงจังไม่ย่อท้อปล่อยปละละเลยกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ความมีระเบียบวินัย หมายถึงแบบแผนนะครับที่เราได้มีการจัดตั้งจัดทำเอาไว้เพื่ออะไรครับเพื่อให้มันสอดคล้องเหมาะสม กับจรรยาบรรณข้อตกลงกฎหมายรวมถึงศีลธรรมแต่ละวิชาชีพ ความซื่อสัตย์สุจริต เป็นการที่เราเนี่ยต้องบอกตัวเองให้ได้ว่าเราทำอะไรอยู่นะครับและมีการประพฤติ อย่างตรงไปตรงมานะครับไม่คดโกงไม่หลอกลวง ตัวอย่างสุดท้ายนะครับในเรื่องของความประหยัดนั่นก็คือต้องมีการรู้จักเก็บรู้จักใช้รู้จักอดออมตามความจำเป็นและพอเหมาะพอควร นะครับ ยกตัวอย่างครูเลยแล้วกันนะครับสำหรับครูเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานบุฟเฟ่ต์มากๆนะ ใน1สัปดาห์เนี่ยบางครั้งครูต้องทานบุฟเฟ่ต์ 2-3 ครั้งเลยทีเดียวนะครับเมื่อก่อน นะครับ จน มาถึงในช่วงหนึ่งนะครับน้ำหนักขึ้นเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วนะครับ ทำยังไงล่ะทีนี้โอ้โหบุฟเฟ่ต์ก็ของชอบด้วยยังอยากกินอยู่เลยนะ ก็ไม่สามารถที่จะกินตามใจปากได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วต้องมีการงดอะไรบางอย่างลงนะครับควบคุมอาหารมากขึ้น นะครับเป็นต้น นะซึ่ง เกิดขึ้นจากอะไรครับเกิดขึ้นจากครูเนี่ยทาน แบบไม่ได้เหมาะสม นะครับมากเพียงพอนะครับ มาดูต่อนะครับ ทักษะที่จำเป็นนะครับในการทำงานอาชีพนะเราต้องรู้นะครับว่าทักษะอะไรบ้างนะครับ ซึ่งทักษะที่จำเป็นในงานอาชีพเนี่ยแน่นอนนะครับจะต้องมีทักษะกระบวนการทำงานครับเป็นหนึ่งในนั้น ทักษะกระบวนการแก้ปัญหาครับ ทักษะการทำงานร่วมกัน ทักษะการแสวงหาความรู้ และ ทักษะทางด้านการจัดการ เหล่านี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นทักษะ ที่จำเป็นซึ่งมันจะสอดคล้องกับอะไรสอดคล้องกับคุณสมบัติเมื่อสักครู่นี้เอง นะครับเรามาเริ่มดูกันทีละตัวเลยนะครับในส่วนแรกทักษะ การทำงาน ทักษะกระบวนการทำงานนะครับเป็นทักษะกระบวนการที่เรานะครับจะต้องลงมือทำด้วยตนเองโดยมุ่งเน้นฝึกทำตามขั้นตอนอย่างสม่ำเสมอครับเพื่อทำให้ผลงานที่ได้ออกมาเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์และขั้นตอนมีดังนี้ 1. เราจะต้องทำการวิเคราะห์งานเพื่อศึกษาข้อมูลว่าเราจะได้อะไรออกมาเมื่อเราวิเคราะห์งานแล้วให้เราวางแผนในการทำงานการปฏิบัติงานตามขั้นตอนและประเมินผล การวิเคราะห์งานนั้นนะครับเราก็จะต้องมองให้ออกว่าเราจะวิเคราะห์ตามลักษณะงานหรือเปล่า นะครับถ้าเราวิเคราะห์ตามลักษณะงาน นะครับเราก็ต้องมองให้ได้ครับ เราจะต้องเริ่มจากอะไรล่ะเริ่มจากการเก็บข้อมูลไงครับเริ่มจากการสำรวจทำแบบสอบถามนะครับหลังจากนั้นนำข้อมูลที่บันทึกได้เนี่ยมาบันทึกลักษณะของงานก่อนที่จะนำข้อมูลมาใช้ นะครับ โดย เมื่อได้ข้อมูลมาเนี่ยนะครับ เราก็ไม่สามารถนำข้อมูลมาใช้ได้ทันทีนะครับต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องตรวจสอบแหล่งข้อมูลนะครับความสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับรวมไปถึงความเป็นปัจจุบันในด้านต่างๆด้วย 2. ต้องมีการกำหนดคุณสมบัติของผู้ปฏิบัติงานนะครับการชี้แจงรายละเอียดของผู้ปฏิบัติงานในด้านต่างๆรวมไปถึงคุณสมบัติด้านความรู้ความสามารถ ด้านหยุดความ มีจริยธรรมลักษณะนิสัยเป็นต้น ในเรื่องของการวางแผนการทำงานนะครับ ด้านการวางแผนการทำงานเนี่ยแน่นอนครับเป็นขั้นตอนที่กำหนดวัตถุประสงค์และวิธีการเอาไว้ล่วงหน้ากันอย่างคร่าวๆโดยอาศัยข้อมูลจากการวิเคราะห์งานขั้นต้นเนี่ยนะครับมาพิจารณาในการตัดสินใจ โดยลักษณะของการวางแผนที่ดีนะครับจะต้องมีความยืดหยุ่นมีความเฉพาะเจาะจง ก่อให้เกิดการประสานงานและยอมรับจากส่วนงานที่เกี่ยวข้อง นะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องสามารถบริหารจัดการควบคุมเวลาควบคุมงานได้ดี แต่ต้องไม่ใช่แผนที่เพ้อฝันนะครับเช่น ต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายขององค์กรครับผมนะโรงงานการผลิตแห่งหนึ่งต้องการที่จะลดค่าสาธารณูปโภคต่างๆในโรงงาน นะครับโดยการให้พนักงานเนี่ยนะครับงดทำงานในกะดึก แต่ครับต้องการ productivity หรือ การผลิตเนี่ยจำนวนของ product ที่ออกมาเนี่ยมากขึ้น คำถามคือนักศึกษาลองย้อนคิดตามนะครับเขางดการทำงานกะดึกลง แต่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มผลผลิตในช่วงกลางวัน นะครับถ้าหากช่วงกลางวันนะครับยังไม่สามารถเพิ่มผลผลิตได้เต็มที่มันก็ไม่มีผลอะไรถูกต้องไหมครับเราก็แค่เพิ่มผลผลิตเพิ่มงานให้มันเต็มที่แต่หากมันเต็มที่อยู่แล้วล่ะครับแล้วเราต้องการที่จะเพิ่ม จะไปเพิ่มอย่างไรเพิ่มตรงไหนมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ต่อมานะครับ เรานะครับจะต้องทำการปฏิบัติงานตามขั้นตอน นะครับการปฏิบัติตามขั้นตอนเนี่ยจะต้องมีการลงมือปฏิบัติจริงนะครับและในทุกขั้นตอนต้องมีการควบคุมประเมินผล นะครับเพราะอะไรบางครั้งเนี่ยมีการวางแผนไว้อย่างละเอียดแต่ไม่ได้ปฏิบัติตามครับผม นะ โดยลักษณะของการที่ บุคลากรในองค์กรไม่ปฏิบัติตามอาจจะเกิดจากความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกัน นะการไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน รวมไปถึงเกิดกระบวนการเกิดปัญหานะครับที่เข้ามาขัดเข้ามาแย้งกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ต่อมานะครับการประเมินผลงาน การประเมินผลงานครับจะแบ่งออกเป็น3ช่วงได้แก่การประเมินก่อนการทำงาน การประเมินก่อนการทำงานเนี่ย ควรจะต้องมีการจัดเตรียมเราดูได้ดีครับมีการเตรียมตัวไหมมีการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์หรือคุณสมบัติมันเหมาะสมไหมพัฒนาทักษะหรือยัง การประเมินระหว่างการทำงานเป็นการประเมินเพื่อหาจุดบกพร่องข้อบกพร่องอุปสรรคที่เกิดขึ้นในการทำงาน และการประเมินหลังการทำงาน การประเมินหลังการทำงานเป็นการประเมินผลเพื่อบอกข้อดีข้อเสีย ในขั้นตอนของวิธีการและกระบวนการในการทำงานครับ ซึ่งขั้นตอนนะครับในการที่เราจะ ใช้ทักษะของกระบวนการทำงานก็จะมีลักษณะรูปแบบนี้นั่นเองไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์งานการวางแผนงานและการลงมือปฏิบัติงาน รวมไปถึงการประเมินผลงานด้วย นะครับ ซึ่งการวิเคราะห์ในส่วนของลักษณะงานเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับเราต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลมีการบันทึกลักษณะงานและการกำหนดคุณสมบัติของผู้ปฏิบัติงานนะครับจะต้องมีการประเมินทางด้านความรู้ด้านทักษะและด้านคุณธรรมควบคู่กัน การวางแผนในด้านการทำงาน ควรมีการเขียนแผนนะครับเป็นระยะสั้น โดยจะต้องมีความสอดคล้องกับ หัวข้อหลักๆดังนี้ 1. งานที่ปฏิบัติครับผม 2. วัตถุประสงค์ 3. การกำหนดระยะเวลา 4. วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือ 5. วิธีการ 6. ผู้รับผิดชอบ 7. งบประมาณและ 8 คือด้านสถานที่ ในแต่ละส่วนนะครับก็จะมีความสอดคล้องกันกับที่ครูได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ การปฏิบัติงานตามลำดับขั้นตอนนะครับอย่างที่บอกนะครับบางคนวางแผนไม่อย่างละเอียดเลยครับแต่ไม่ปฏิบัติตาม ผลเสียก็เกิดแน่นอน การประเมินผลงานนะครับเรามีการประเมินผลงาน3ส่วนด้วยกันคือก่อนขณะทำงานและหลังทำงาน ซึ่งแต่ละส่วนเราประเมินอะไรบ้างครูก็ได้พูดไปแล้วนะครับ ต่อมาเป็นทักษะของกระบวนการแก้ปัญหา ทักษะของกระบวนการแก้ปัญหาครับผมเป็นทักษะที่ค่อนข้างมีความสำคัญมากๆเลย นะครับซึ่งทักษะของการแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับจะสอดคล้องกับใครครับสอดคล้องกับผู้บริหารเป็นหลักเลย โดยทักษะการแก้ปัญหานะครับจะมุ่งเน้นการลงมือปฏิบัตินะครับในงานอย่างสม่ำเสมอเพื่อทำให้เราเห็นข้อแตกต่างและ ทำให้เราเกิดความคิดที่จะนำไปพัฒนารูปแบบนะครับและหาทางออกได้ เมื่อพบปัญหานะครับในสถานการณ์จริงจะคอย ปลูกฝังทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถหาแนวทางในด้านต่างๆได้นั่นเอง นะครับ ขั้นแรกเราต้องรู้จักพิจารณาปัญหารู้จักวิเคราะห์ปัญหาและสร้างทางเลือกในการแก้ปัญหา การพิจารณาปัญหานะครับจะเป็นการกำหนดว่า อะไร นะครับที่เป็นปัญหาเราสังเกตได้ไหมทำความเข้าใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นหรือเปล่า ในเรื่องของการวิเคราะห์ปัญหาเราจะต้องแยกแยะให้ออกนะครับว่าสภาพปัญหาเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วรวบรวมข้อมูลต่างๆครับผมพร้อมกับพิจารณานะครับว่ามีเงื่อนไขมีข้อกำหนดเพิ่มเติม หรือเปล่า และ 3 การสร้างทางเลือกในการแก้ปัญหา คือการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการที่หลากหลาย สามารถแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยได้ นะครับ หรือบางครั้งสร้างทางเลือกออกมาแล้วทางเลือกนั้นดันไม่ตอบโจทย์ ก็อาจจะแก้ไม่ได้ก็เป็นไปได้นะครับ ทักษะในด้านของการทำงานร่วมกัน หมายถึงการทำงานร่วมกันกับผู้อื่นนั่นเอง นะครับ โดยทักษะนี้นะครับจะมีเป้าหมายแล้วก็จุดประสงค์เนี่ยอย่างเดียวกันในองค์กร นั่นก็คือทำให้สมาชิกแต่ละคนนะครับ รู้หน้าที่ของตนเอง ยึดหลักนะครับในการทำงานเป็นกลุ่มเป็นสำคัญ ทั้งนี้ทั้งนั้นทักษะการทำงานร่วมกันยังมีความสอดคล้อง กับสิ่งที่เรียกว่ามนุษยสัมพันธ์ด้วย นะครับ กระบวนการนะครับขั้นแรกก็คือเราต้องมีการเลือกหัวหน้า ต้องมีการกำหนดเป้าหมายในการทำงาน และทำการวางแผนในการทำงาน สามารถนะครับแบ่งงานตามความสามารถของแต่ละบุคคลก็ได้นะครับ การปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่และปรับประเมินนะครับ ปรับปรุงแล้วก็ประเมินผล ซึ่งการเลือกหัวหน้ากลุ่มเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะครับทำให้งานเนี่ยเกิดความสำเร็จได้เลยนะครับสำหรับการเลือกหัวหน้ากลุ่ม บางคนสงสัยครับอ้าวทำไมล่ะแค่การเลือกหัวหน้ากลุ่มเองนะเพราะอะไรครับหัวหน้ากลุ่มที่มีความสามารถจะสามารถสร้างวิสัยทัศน์ร่วมกับกลุ่มได้ เป็นศูนย์กลางในการประสานงานในด้านการทำงานและในด้านอื่นๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายได้ นะครับ การกำหนดเป้าหมายหากองค์กร หากสมาชิกรู้นะครับว่าอะไรคือเป้าหมาย เขาก็จะร่วมแรงร่วมใจครับทำให้ถึงเป้าหมายนั้นๆ โดยเป้าหมายเนี่ยนะครับ จะต้องมีความชัดเจนเพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้วางแผนงานให้สอดคล้องกับเป้าหมาย มีการแบ่งหน้าที่กันอย่างเป็นขั้นเป็นตอน นะครับ โดยเราเนี่ยจะต้องไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน นะครับ บางคนไม่ได้อยู่ในหน้าที่นั้นๆเลย แต่ ชอบใช้คำว่าเข้าไปช่วยเหลือ ซึ่งจริงๆเราต้องย้อนถามนะครับ ว่าคนที่เราเข้าไปช่วยเหลือ เขาต้องการความช่วยเหลือจากเราหรือเปล่า นะครับ รวมไปถึงการปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ เช่น บทบาทหน้าที่ของหัวหน้ากลุ่ม บทบาทหน้าที่ของเลขานุการ บทบาทหน้าที่ของสมาชิก ซึ่งแต่ละกลุ่มคนนะครับ ก็จะมีบทบาทหน้าที่ในการทำงานแตกต่างกันออกไป และอย่างสุดท้ายคือการประเมินผลและปรับปรุงครับผม เป็นขั้นสุดท้ายของการทำงาน เพื่อเราเนี่ยจะได้รู้ว่างานของเราเนี่ยบรรลุตามวัตถุประสงค์หรือเปล่า มีข้อบกพร่องอะไรไหม นะครับ ซึ่งทักษะในการทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับจะต้องรู้บทบาทหน้าที่ของตนเองรวมถึงแต่ละบุคคลเนี่ยต้องมีทักษะในการสื่อสารมีคุณธรรมในการทำงานสามารถสรุปผลการทำงานร่วมกันและนำเสนอผลงานร่วมกันได้ผลงานที่ได้จะต้องไม่ถูกดึงไปแล้วให้ความดีความชอบกับกลุ่มคนหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากการที่เราให้เครดิตแค่บุคคลใดบุคคลหนึ่งในการทำงาน ไม่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เนื่องจากว่าสมาชิกและบุคลากรอื่นๆที่ร่วมกันสร้างงานชิ้นนี้ขึ้นมาอาจจะเกิดความรู้สึกว่าอ๋อ ฉันไม่ได้สำคัญนี่กับองค์กรเพราะฉะนั้นต่อไปฉันทำยังไงก็ได้แบบนี้เป็นต้นซึ่งแบบนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยไม่ว่ากับองค์กรใดๆก็ตามนี้ครับ หลักในการทำงานร่วมกันอย่างที่บอกนะครับมนุษยสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับนะในการที่เราจะทำงานร่วมกันเราจะต้องมีสัมพันธภาพที่ดีในการติดต่อเพื่อสร้างความสุขในการทำงานทำให้เราเนี่ยได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนระหว่างบุคคลระหว่างองค์กร นะครับเราต้องมีความเป็นตัวของตัวเองครับผมแสดงพฤติกรรมต่างๆอย่างแท้จริงไม่เสแสร้ง นะครับบางคนเปลือกหน้าดูดีนะครับแต่ลับหลังนะครับกลับกลายเป็นว่าอ๋อ คนนี้นี่เองที่เป็นคนพูดให้ร้ายฉันคนนี้นี่เองที่เป็นคนว่าหรือเอาฉันไปนินทานะครับหลายคนคงจะเคยได้ยินนะครับทำงานแบบพี่น้องนะ บอกทำงานแบบพี่น้องนะครับนะแต่เป็นพี่น้องที่หยุมหัวกันทุกวันนะครับนะ หรือ นะอาจจะบอกว่าอ๋อวิธีการทำงานของเราที่เนี่ยนะ เรา ไม่ได้อยู่กันแบบ เจ้านายกับลูกน้องนะเราอยู่กันแบบพี่น้อง นะ หรือเราอยู่กันแบบเพื่อนนะครับนะเราอยู่กันแบบ สมาชิกที่องค์กรทุกคนเนี่ยนะครับทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีนะซึ่ง ในชีวิตจริง นะครับคงไม่มีองค์กรใดที่ perfect ขนาดนั้น ถูกต้องไหมครับ ดังนั้น นะครับนะบางคนก็เคยเจอนะครับนะ ทำงานนะครับ ในลักษณะที่บอกว่าอ๋อ ให้ทุกคนเนี่ยสามัคคีร่วมกันนะร่วมมือร่วมใจในการทำงานกันนะครับแต่เหลี่ยมทุกดอกเลยมีงานอะไรก็โยนให้คนคนหนึ่งทำมีความดีความชอบอะไรก็ให้อีกคนหนึ่งทำ นะครับนะ เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่าเป็นพวกเดียวกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับนะ ต่อมาครับผม การที่เราเนี่ยต้องมีคุณธรรมในการทำงานต้องรู้จักการ ปรับตัวเข้าหาคนอื่นมีความรับผิดชอบมีความซื่อสัตย์สุจริตรวมไปถึงการนำเสนอผลงานร่วมกันอภิปรายร่วมกันนะครับ ลักษณะนี้ครับผมจึงเป็นหลักการทำงานที่ดี ผู้บริหารกับการวางแผนนะครับผู้บริหารกับการวางแผนมีผลยังไงแน่นอนครับผู้บริหารนะครับ จะต้องนะครับเป็นบุคคลที่วางแผนเพื่อให้ได้งานชิ้นต่างๆออกมา ซึ่งหน้าที่ในการวางแผนงานของผู้บริหารเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับเป็นสิ่งแรกๆเลย นะครับที่ผู้บริหารจะต้องมี เนื่องจากผู้บริหารนะครับจะต้องทำการศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับปรัชญานโยบายขององค์กรนะครับรวมไปถึงสภาพปัจจุบันปัญหาเศรษฐกิจสังคมนะครับต่างๆที่เกิดขึ้น 2นะครับจะต้องมีการจัดตั้งคณะกรรมการการวางแผนขึ้นมาครับเช่นผู้จัดการ นะครับผู้อำนวยการ director ต่างๆหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าแผนกต่างๆรวมไปถึงหัวหน้างานนะครับที่ครูชอบพูดใน EP ก่อนหน้านะครับว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงระดับกลางแล้วก็เป็นผู้บริหารระดับต้น นะครับ ทำการจัดหาทรัพยากรครับผม ถ้าเราจะวางแผนอะไรก็ตามเราต้องมีการจัดหาทรัพยากรได้อย่างเหมาะสม นะครับและเพียงพอต่อการใช้งาน ทำให้เกิดการประชุมเกิดขึ้นครับผม ซึ่งการประชุมเหล่านี้นะครับมักจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าการประชุมเพื่อนะครับ ให้มีการ รับรู้หน้าที่แบ่งภาระหน้าที่ กัน ให้มีความเหมาะสมนั่นเองเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนและควบคุมการดำเนินงาน ให้แต่ละแผนกแต่ละบุคคลได้ประชุมบุคลากรภายในกันเองเป็นลักษณะของการประชุมย่อย การวางแผนรวบรวมแผนงานครับผมและอย่างสุดท้ายคือการติดตามและประเมินผลงานนั่นเอง นะครับ ซึ่งทักษะขั้นตอนรูปแบบเหล่านี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ นะครับ การวางแผนรวบรวมแผนงานเนี่ยนะครับนอกจากเราจะต้อง วางแผนและคุยกันในกลุ่มกันแล้ว ที่สำคัญเลยจะต้องได้รับอนุมัติจากผู้บริหารด้วยนะครับ หัวข้อถัดมา คือทักษะการแสวงหาความรู้ ทักษะในเรื่องของการแสวงหาความรู้นะครับจะต้องทำการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลนะครับจากบุคคลจากสถานที่สื่อสิ่งพิมพ์หรือสิ่งอิเล็กทรอนิกส์ใดๆก็ได้ รวมไปถึงจะต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลความรู้ที่ได้นะครับเข้ามานะศึกษาค้นคว้าและจัดความรู้เนี่ยเป็นหมวดหมู่เพื่ออะไรครับเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาง่ายต่อการค้นคว้าและนำไปใช้อ้างอิงในเรื่องราวต่างๆการสังเกตครับการสังเกตเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสำคัญมากๆเลย นะไม่ว่าจะสังเกตในองค์กรสังเกตวิธีการทำงานสังเกตลักษณะนิสัย เป็นต้น การสำรวจในที่นี้เพื่อเป็นการปรับปรุงการทำงานหาข้อมูลที่นิยมในการสำรวจครับเช่นความพึงพอใจในการปฏิบัติงานทำแบบนี้โอเคไหมเหมาะสมไหม การบันทึกข้อมูลเป็นการจด ข้อมูลต่างๆนะครับที่เราได้จากการค้นคว้าได้จากการเก็บรวบรวมได้จากการสังเกตและได้จากการสำรวจนะครับ เพื่ออะไรเพื่อทำให้การค้นคว้าในอนาคตนะครับจะมีความง่ายขึ้นเพราะเราจดบันทึกไว้แยกไว้แล้วยังเป็นหมวดหมู่ ทักษะด้าน สุดท้ายของเราคือทักษะทางด้านการจัดการ การจัดการนะครับเป็นความพยายามของบุคคลที่จะจัดการงานจัดการระบบให้ได้ตามเป้าหมายนะครับโดยจะต้องมีการตั้งเป้าหมายการวิเคราะห์ทรัพยากรว่าเพียงพอหรือไม่การวางแผนและกำหนดทรัพยากรรวมไปถึงการปฏิบัติตามแผนนะครับและแน่นอนสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือการประเมินผลนั่นเอง นะครับซึ่งขั้นตอนทั้งหมดเหล่านี้นะครับก็เป็นลักษณะ ขั้นตอนกระบวนการรวมไปถึงคุณสมบัติและทักษะที่จำเป็นต่องานอาชีพ สำหรับใน EP นี้เนื้อหาครูขอฝากพวกเราไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใน EP หน้าเราจะมารู้จักหน้าที่และความรับผิดชอบของฝ่ายบุคคลรวมไปถึงคุณสมบัติที่ดีของเจ้าหน้าที่สรรหาหรือฝ่ายบุคคลนั่นเองนะครับว่ามีอะไรบ้าง และ สวัสดิการต่างๆที่มี ในองค์กรของเราเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับองค์กรต่างๆที่เป็นองค์กรระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Netflix Southwest นะครับหรือเป็นบริษัทในไทยก็ได้ครับ Thai Beverage นะครับ SCG นะครับเป็นต้นเดี๋ยวเรามาดูกันใน คาบหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ครูฝากเนื้อหากับเราไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย